สวัสดีนะครับผมคุณกำลังอยู่ใน channel ทำไปเรื่อยตกปลานะครับ วันนี้ผมพามาวัดดิดาฟาร์มนะครับ มาตกปลาเล็กหน้าดินนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ หลักๆ ผมจะเน้นเป็นพวกสลิดหินนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า วันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
หลุดอย่างนี้นี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วแป้วแล้ว หมดกำลังใจกันแล้ว ปลาใหญ่ตัวแรกหลุดนี่ไม่ต้องถามแล้วนะว่าเป็นยังไงนะ
นู่นปีนข้างนอก สลักเข้ามาในนี่เลยเหรอพ่อ เข้ามาในนี่เลยเหรอวะมันมาเป็นฝูงวะ
ปลาเฮียนี่อีกอะ เอาวะไอ้เล็กนี่ก็เอาวะมา กูจะนั่งสอยมึงนี่แหละมา ไอ้เฮียจะเป็นปลาแมวแม่ง <laughs> จะนั่งสอยมึงนี่แหละ แดกดีนักใช่ไหมได้กูจะสอยมึงอยู่นี่แหละ อ่ะ เอาดิมา ปลานี้ก็ปลานี้ว่ามา มีล่อให้หมดฝูงนั่นเลยมึง ดีทั้งชุดเลยถ้ายังไม่ได้นี่ก็แปลกๆอยู่ละ ขอล่อในกำนี้หน่อยผมตั้งใจมาตกไอ้นี่แหละสลิดหินโดยเฉพาะนี่แหละ ลมนิ่งๆหน่อยๆนะ เจ็บไหม มา มึงออกมาไอ้เหี้ยโอ้ขาดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมันเข้าขาดตลอดเลย ไอ้เหี้ยไม่ได้ขาดหลุดเหี้ย โอ้เบ็ดง้างพี่เบ็ดแข็งกว่านี้ไหม <laughs> เบ็ดง้างเลยดูดิ บันไลเกิดแล้ว ปิดลอกแน่นก็ไม่ได้ เดี๋ยวเอาตกแม่งให้อย่างนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวอ่อนเบรกหน่อย เดี๋ยวลองดูก่อน โดนแล้ว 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 กว่าจะโดนไหนขอดูชมหน้ามึงหน่อยดิไอ้เหี้ยกว่าจะโดน พันไม้อยู่เนี่ย ขอดูชมหน้ามึงหน่อยดิกว่าจะโดนแต่ละดอก ยากอะไรขนาดนั้นวะ อุ้ยกระพงหรืออะไรอ่ะ ทำไมมันหน่วงจังอะพี่
แรงมันดีพี่
เฮ้ยกระพง
เออผิด
เฮ้ยกินอันนี้กูเฉยเลย กินกุ้งตายกูเฉยเลย <laughs> พี่ช็อตเดี๋ยว ไม่อยากเสียของ ก็ว่าเอ้ยไม่ใช่สลิดหินกระพงผมไม่รู้สึกว่ามันปึ๊กปึ๊กปึ๊กอยู่อุ้ยสักเอาไปกูเตะทีนี้
ตัวนี้มาตอดเนี่ย
กระพงเล็ก
อะไรเนี่ย
ผมว่า ไม่ได้ตั้งใจมาเลย เอ้ย ขอตัวนั้นก็ยังดีวะ ดูดิ แล้วเกี่ยวขอบปากเลยนะ ตกสลิดหิน กระพงกินเฉยเลย เนี่ยครับ มาตกสลิดหินเล่นครับกระพงเล็กกินเฉยเลยครับนะครับ บ่อวนิดาฟาร์มนะครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มวันนี้ <laughs> ไม่แห้วแล้วป่ะพี่ <laughs> นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บครับโอเค เอาโยนไหนได้ป่ะพี่เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงเอาโยนแถวนี้แหละทั้งแม่ง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ว่าทำไม สลิดหินอะไรมันจะสู้ขนาดนี้ผมว่ามันไม่ใช่ กุ้งขายยังอยู่ไหม
อยู่เหมือนเดิมพี่
ปล่อยหมดแล้วเหรอทั้งนั้นอ่ะปล่อยแล้ว ไปดูหน้าประตูน้ำก่อนพี่
นี่ดูสึกผมจะจ่ายไม่กิน
กินกุ้งเกี่ยว กุ้งเกี่ยวชิ้นเท่านิ้วก้อยไอ้เย็ดเป็ดเต็มปากเลยนะ
ไอเราตีเหยื่อพวงตีกุ้งเป็นก็จะเอากระพงแท้ๆไม่กิน
สลิดหินเข้ายัง
ต้องเดินไปดูเสือ
อยากตกสลิดหินเนี่ยไม่ได้อยากตกไอ้นี่หรอก มาเพื่องานนี้แต่ไม่ได้อะไรเลย
นี่ไงถืออยู่ในมือนี่ไง
โอ้เอาได้อยู่อ่ะ
<laughs> ถือว่าไม่ตรงจุดประสงค์อ่ะ
ดูผมหน่อยนะเดี๋ยวผมอันนี้มา
เนี่ยครับเดี๋ยวผมลองหย่อนสลิดหินนะครับมันอยู่ข้างเสาตรงใต้กระชังนะครับเดี๋ยวลองดูครับ เห็นมันว่ายอยู่ตรงนี้ตัวนึงครับเดี๋ยวต้องลองดูครับ
นี่แหละสลิดหิน มาแล้วครับสลิดหินครับ มาแล้วครับสลิดหินที่ตามหาครับ มาแล้วครับ กว่าจะกินกว่าจะได้ครับ สู้ดีครับนี่ครับวนิดาฟาร์มนะครับกับปลาสลิดหินครับ นี่เลยครับไซส์สวยเลยครับ เย็นแล้วครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาต เก็บครับ โอเคลุยกันต่อเลยครับ เรียบร้อยครับ อีกตัวแล้วครับ มาแล้วครับ สลิดหินครับ ตัวที่สองครับ ได้กินสมใจอยากแล้ว <laughs> ได้กินสมใจอยากแล้ว นี่ครับสลิดหินครับ โดนมาแล้วโดนมาแล้ว <laughs> ได้สองตัวแล้ว อุ้ยมองสลิดหินพลาดปลากระพง นี่ครับ ไซส์สวยแล้วครับตอนเย็นแล้วนะครับช่วงนี้ ติดข้างปากครับเกือบไม่ได้ครับตัวนี้เดี๋ยวผมปลดครับ ปลดแล้วเดี๋ยวเก็บครับโอเค เรียบร้อยครับโอ้ยเฮ้ย โอ้ขาด ครับได้ทริปนี้ปลากระพงตัวหนึ่ง แล้วก็สลิดหินอีกสองตัว เดี๋ยวแล่ปลาไปไว้กินครับทำกินครับไซส์สวยนะครับปลากระพง จะแล่เอาแต่เนื้อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่วนิดาฟาร์ม ส่วนเนื้อนี่ผมจะไป ทำกับข้าวอีกทีนึงที่ห้องนะครับ แล่เถื่อน <laughs> ได้เนื้อสวยๆมาเลยฟากหนึ่ง เดี๋ยวไปทำกินที่ห้องครับ เป็นการแล่ที่โคตรเถื่อนนี่ โอ้วัตถุดิบ ดิบจริงๆ เอาแต่เนื้อ มาแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูก นิดหนึ่งเดี๋ยวตรงนี้ยังมีเนื้ออยู่ ไปด้วย โอเคส่วนนี้ ทิ้งน้ำครับให้ปลาในบ่อได้มันได้เล็มกินต่อ มีปลาสลิดหินอีก2ตัว นี่เลย ไซส์ใช้ได้เลยครับ นี่ครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เอง2ตัวเดี๋ยวเราแล่เอาแต่เนื้อเหมือนกันครับตัวนี้ ครับ โอ้เนื้อสวยมากเลยพี่ ส่วนที่เหลือ ลง ไป เรียบร้อยได้วัตถุดิบ ก้างกับหัวทิ้ง ลงน้ำไปเป็นอาหารปลาต่อ โอเคครับคลิปนี้ก็ ผมก็สลิดหิน2ตัว ที่หลุดกับขาดอีก 4-5 ตัวแล้วก็กระพงอีกตัวหนึ่งไซส์ปลาจานครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทำกับข้าว ก็ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคนที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ channel ทำไปเรื่อยตกปลาด้วยนะครับคลิปหน้าจะไปตกที่ไหนยังไงก็กดติดตามไหมครับลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ